กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ นำเสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ สามารถนำไปใช้เข้าไร่เข้าสวนกันได้นะคะ บรรทุกหนักได้ค่ะ ใช้งานสะดวกนะคะ รถทรงดี Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์เจ็ด เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาแคปเปิดได้ ฝาท้ายไม่สวยนะคะ มีรอยบุบค่ะตามรูปเลยนะคะ รถมีตำหนิบ้างบางจุดค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ พร้อมขับใช้งานต่อได้ค่ะ ขับขี่วิ่งได้ปกติไม่มีปัญหา เครื่องเกียร์ดี เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามารถเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้ที่จังหวัดอยุธยานะคะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายค่ะ ใส่ไว้ใต้คลิป มีทั้งเบอร์โทรศัพท์และมี ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ สองช่องทางในการคุยกันโดยตรงค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านแนะนำให้นัดล่วงหน้าอัปเดตสถานะและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ